รวมมิตรพากย์นรกให้เสียงพากย์โดย Bas za studio part ที่หนึ่ง
ใครจับก่อนได้กิน
เอามานี่นะ
ช่วย
อ้าวให้เพื่อนเราได้คนหนึ่งว่า
อ่ะเปิดฝาอยากได้อะเออไม่ให้
อ้าวอะไรวะเนี่ย
มันต้องงั้นสิเพื่อน
ไอ้บักบอบ คอยละมามักผู้สาวคอยละมักกระเทยคอยมักกระเทยกระเทยกระเทยโอ้โหว้ายไอ้ มองเลยแม่
กูอาการลูกกูหนักละโอ้ยช่วงนี้เทรนด์ TikTok กำลังมาแรงต้องถ่ายสักหน่อยแล้วล่ะโชว์หุ่นโชว์หุ่นโอเคเตะบอลเท่านั้นแหละ
นี่มันอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อ๋อ แม่ลืมมือถือหรือเปล่านะแม่อ๋อ แม่ทำอะไรวะนั่นน่ะ แม่กูเป็นไรเนี่ย เต้นอะไรไม่รู้โอ้ไปละ ขโมยขโมย มันเต้นท่าเชียร์แล้วนั่นนะไปดีกว่า
อ้าวไอ้ลูกเจี๊ยมือถือกู
อยู่ไม่ได้
หากคุณกำลังดูคลิปนี้อยู่โปรดทราบว่าคุณจะไม่จนอีกต่อไปเพราะวันนี้ผมจะมาสอนหาเงินแบบง่ายๆโอ้ย
กูว่าหาเงินเข้าโรงพยาบาลเถอะ
ชูแวบทำแค่ก็ง่ายชิวๆ <laughs> ไม่มีใครดูก็จะหัวมันเฮ้ยทำมั่วไป ได้หมดสดชื่นโอ้โห คุยจะจบแล้วเกมจะจบแล้ว
สวัสดี
<laughs> เอาแล้วที่กูทำมาทั้งหมดล่ะ
เอาละพร้อมยังเจ้าเหมียวฉันจะเปลี่ยนให้นายเป็นผู้ร้าย ชูแวบเป็นไง <laughs> ดูสายตาดิโอ้แต่จะฆ่าถ้าเปล่าเนี่ยใจเย็นได้หนู เล่นวอลเลย์บอลแบบบิ๊กเบิ้ม
โอ้ยตายแล้วโอ้ยไปไปส่งไปเคยระวังโดนน้ำปั่นนะสู
อ๋อส่งไปเลยส่งไปเลยส่งไปโอ้ย
เอาขึ้นยังต้องเอาขึ้นยังต้องเอาขึ้นเอ้ย
แจมด้วยแจมด้วยเฮ้ยมามาเฮ้ย
เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ช่วยกันจับหน่อย
น้ำปั่นน้ำปั่นเดี๋ยวโดนร้านน้ำปั่นป้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยายจับดีๆ
ลงมาแล้วลงมาแล้วจับไว้ จับไว้จับไว้โอ้ยชิบหายเราไปไปมันคนอยู่ฝั่งนั้นนี่
เอาให้มาเอาขึ้นมาแล้วว่าให้จับไว้เฮ้ยโอ้ย
อย่างนั้นเลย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 เออไปเลยไปเลยไปเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าให้หล่นนะอย่าหล่นนะส่งไปใส่
สอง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 เออ
เฮ้ยเราไปเราไปเราไปขึ้นเดี๋ยวเราไปเราไป
โอ้ยชิบหายแล้วมาช่วยคนหน่อยมาช่วยคนหน่อยเอา
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วลงไว้ลงไว้ลงไว้
ไปทวงอยู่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 
จับไว้จับไว้
จะหลุดมือ
จับไว้จับไว้
ทุกคน
จับไว้
เฮ้ยส่ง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 เร็วฮึบโอ้โหเอ้าชิบหายไม่ไม่พ้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเพื่อนจะหล่นแล้วเพื่อนเฮ้ย
ไปทุกคนวิ่งหน่อยวิ่งหน่อยโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห ไม่น่าเลยหล่นแล้วนะเน็ตก็พังอีกชิบหาย
แถวนี้ไม่มีใครให้กินเลยเฮ้ยเอ้าเจอแล้วเฮ้ยอย่างเงี้ยต้องกินอาเจเรียบร้อยจะเอ้าเฮียอะไรเนี่ย
เธอดูเธอดูเขาทำสิเธอ
นี่เขารู้ตัวว่ากำลังทำอะไรเนี่ยโอ้ยเด็กน้อย
เธอดูดิ
โธ่
เฮ้ย
ดูสิ
ลูกใครวะเนี่ย มันมีลูกด้วย
โอ้
มีลูกด้วย
แหมไอเด็กนี่ไม่ธรรมดาเลย
ลูกใครยังไม่รู้เลยเนี่ย
เออพี่ครับมีอะไรจะถามครับส่วนมากพี่เก็บเงินไว้ที่บ้านหรือกับเมียหรือธนาคารครับ
ส่วนมากผมเก็บไว้ในความทรงจำครับผม
อ้าวแล้วเมียพี่ไม่รู้เหรอเนี่ย
กูว่ามันจะรู้เพราะมึงถ่ายนี่แหละ
เฮ้ยมันไส้ชิบหายเลยมันมาอีกละ แม่งหนีเงินเดือนก็ให้น้อยโบนัสก็ไม่มีแล้วกูจะเอาอะไรแดก
และนี่คือความหมายของคำว่าอย่าหาทำ
โอ้ยตกใจไอ้เวนทำอะไรกับมึงเนี่ยฮะตลกเหรอ ไม่ตลกกับมึงนะต้องกลับบ้าน
โอเคโอเคล่ะเฮ้ยเอาเฮียเลยเนี่ยเฮ้ยนั่นอะไรของมึงเนี่ยฮะ
เกเดเกเดหอย
กูกับเมียอยู่
พี่สไปเดอร์แมนคะสนใจหนูไหมคะ
อุ้ยชะนีเนี่ยเออไม่ใช่อ๋ออ๋อไม่ไม่เป็นไรครับผมไม่ผมไม่สนใจฮะ
แต่ว่าฉันน่ะสนใจนายนะ
อ้าวเฮ้ย เออสวัสดีครับ
ว่าไงคะ
เออพอดีอยู่นี่มันไม่ได้ต้องหาสาวต้องหาสาวเออสาวจะอะไรอะไรวะเนี่ยเฮ้ยแผ่นดินมาแยกอะไรตอนนี้กันจะได้สาว
เจียวครับเจียวเจียวกับปุกละสิบบาท
เอาเฮ้ย นั่นมันเธอคนนั้นนี่คนที่ชาติก่อน
มะขามดอกครับเจ้าบอง
เออผมขอเหมาโลนึง
เฮ้ยแผ่นดินไหว
เอ้ยเดี๋ยวก่อนภูเขาไฟระเบิดอะไรตอนนี้อ่าเอ้ย
ว้ายไปแล้วไม่อยู่แล้ว
อย่าเพิ่งไปเอ้ย
นี่ค่ะน้ำเจียวบอง
อืมอร่อยดีนะเนี่ย
อ๋อนั่นเธอคนนั้นนี่เฮ้ยเธอเธอเจอจนได้
พระราชามา
นี่เธอเอาเฮ้ยมาอะไรตอนนี้วะ
วันนี้ฉันจะไม่เรียกผู้สาวฉันเอาคนนี้แล้วกันหน้าตาสวยดี
โอ้บักห้าขวดากปะโถเอ้ย
อ่ากินเลยกินเลยฉันเลี้ยงเองวันนี้
จัดไปเลยพ่อใหญ่แดง
ฮะ เจอเธออีกแล้วเธอคนนั้นนี่
เปลี่ยนใจไม่จ่ายละ
ไอ้เบี้ยวนี่
ฉันจะไปหาเธอ
เอาผู้นี้ได้ไงเนี่ยจะลุกกันได้ก่อน
หว่าเฮ้ย
แล้วมาตีอะไรกันตอนนี้วะเนี่ยฮะอ่ะ เออฮะเออทีนี้เออฉันต้องไปหาเธอ เธออยู่ไหนกันนะนั่นเธออีกแล้ว
เราไม่เอารัฐบาลชุดนี้
ใช่ใช่มันออกไป
เธอ ฉันจะไปหาเธอเดี๋ยวนี้ละเอ้ย
มานี่เลยมีสมรู้ร่วมคิดใช่ไหมมึงน่ะ
ไม่นะ
ไปเดี๋ยวก่อนอะไรเนี่ย
ผมเองจากชาติที่แล้วฮะนี่มันโคโลนรุ่นแจ่วบองนี่นะอือ
ฮะกินแจ่วบองใช่เลย
อ๋อเธอชอบแจ่วบองเหรอลุงงี้ใช้แต่แรกแล้วแจ่วบองคุณภาพดี
เฮ้ยนั่นมึงจะทำอะไรวะเฮ้ย เงียบๆก่อนกูจะทำให้ดู
โอ้ยเสียงแล้ววะเนี่ยจะเอ้าเอาเอาเฮียนี่ยังไม่ตายนะเว้ยกูแค่นอนเฉยๆ ให้ตายเถอะ
เออทำไมคุณมายืนหนาวๆอยู่ตัวนี้คนเดียวล่ะฮะ
อ๋อพอดีฉันรอแฟนอยู่น่ะแต่ว่าเขาอยากจะขอเลิก
เอาโอ้โห เฮ้ยเอ้ย
แต่ว่าฉันก็ยังไม่อยากเลิกสักเท่าไหร่แต่ฉันคิดว่าเขาคงไม่ใช่สำหรับฉันเดี๋ยว
เออเออโอ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเขามาแล้ว
โอ้โห
อ๋อนั่นมันไม่ใช่เขานี่
ฮะเวทเอ้ย เฮ้ยแล้วแกจะไปไหนน่ะ อยู่ที่นี่นะ เฮ้ยฉันบอกหยุดไง
กูจะไปขี้ตามหาพ่อมึงเหรอ
นี่ไงนี่ไงอาหารที่แกชอบไงล่ะ เอาไปเลย น่ารักมากเลย เฮ้ยอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาละค่ะวันนี้เราจะมาโชว์นะคะว่าขนมปังของเรานั้นไส้มันเยอะมากๆเลยเพียงราคาแค่สิบบาทเท่านั้นนะคะทุกคนต้องลองชิมแล้วล่ะค่ะดูนี่นะ
เมื่อไอ้หนุ่มมันเมาเกิดใหม่
อ้าวเฮ้ยนี่มันลูกกูแล้ววะเนี่ยโอ้โห โอ้โห มาดนี่ใช่เลย
ไอ้หนุ่มมันเมาเหรอ
ร่างทรงโอ้โหแบบแรกนี่ใช่เลย เออเอาเอาฝั่งนี้ก็แล้วกันอันนี้กูมั่นใจว่าฝั่งนี้แน่นอนอันนี้ก็อันนี้อันนี้อ่าอันนี้ก็แล้วกันเอออันนี้
ว้ายตายแล้ว
มาฉันพร้อมแล้วค่ะ <laughs> ว้ายคน
ไปดูชกมวยเปล่าเมื่อวานชนะน็อกแล้วอะ วันนี้อยากลองชนะใจดูบ้าง
เนสกาแฟกระป๋องอร่อยเข้มถึงใจ
เฮ้ยไอ้เจ้านายเวรนี่ช่วงนี้ก็แม่ฉันวิ่งเล่นสักอาจจะเอ้ย
ว่าไงแกจะวิ่งหรือเปล่าวะเนี่ย
ปล่อยอย่างนี้สวยสิครับรออะไรเฮ้ยอย่าอย่าตามมา
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ว้า
โอกาสกูแล้วโอกาสกูจะได้ยินซะ
เดี๋ยว <laughs> ดูเขาสิ <laughs> โอ้ นี่ต้องว่างขนาดนี้เนี่ย
I see your monsters, I see your pain. Tell me your problems, I'll chase them away. I'll be your lighthouse.